อันนี้คือกุญแจ robot ของน้องอ้าบางคนเรียกเป็น robot
สวัสดีค่ะ พิมพ์ช้อปปิ้งพิมพ์รีวิววันนี้นะคะ พิมพ์จะมารีวิว robot ตัวใหม่ของบ้านเราให้ดูค่ะ แม่ๆรอกันนานนิดนึง เพราะว่าพิมพ์ต้องลองใช้จนมั่นใจก่อนค่ะ แล้วจะเอามารีวิวให้ดูกัน วันนี้มั่นใจแล้วเลยเอามาบอกต่อกันค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Autobot JONR X9 ค่ะ มันคือเครื่องทำความสะอาดพื้นแบบอัตโนมัติที่เราเนี่ยไม่ต้องถือไม้ถือเครื่องไปดูดนะคะ เราแค่นั่งดูมันเฉยๆเลย แล้วมันก็ทำความสะอาดเองเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามันคุ้มยังไงบ้าง แล้วมันทำอะไรได้บ้าง วันนี้ได้ผู้ช่วยนะคะเป็นโนอานะคะ มาช่วยรีวิวด้วยนะคะ โนอาชอบมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าตัว robot เนี่ยเขาทำงานยังไงนะคะ แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรในการใช้งานที่แบบมันน่าสนใจและที่พิมบอกว่ามันคุ้มเนี่ยมันคุ้มยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือด้านบนค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นชัดๆตรงนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนเรดาร์นะคะ ที่จะแบบว่าสแกนโดยรอบเลยนะ สแกนสิ่งกีดขวางด้วย แล้วก็เพื่อสร้างแผนที่ด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านข้างค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านข้างแล้วก็นี่มีเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ หมดห่วงเลยเรื่องการสแกนแผนที่ตั้งกั้นเขตพื้นที่ต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องสิ่งกีดขวางสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรที่อยู่บนพื้นนะคะ อันนี้คือหายห่วงเลยค่ะ ดูด้านบนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพลิกให้ดูด้านล่างนะ นี่ค่ะ จับหงายท้องให้ดูเลยนะคะ ด้านล่างเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นอกจากเซ็นเซอร์ด้านบนจะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ นี่ค่ะ จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วย เอาไปถูชั้น 2 ถูบันไดอะไรต่างๆนะคะ รับรองเลยว่าไม่ตกลงมาแน่นอนค่ะ ตรงนี้มีแขนกลด้านข้างนะคะ เขาจะออกมาปัดด้านข้างให้ด้วย ดังนั้นตรงขอบตรงซอกตรงมุมนะคะ ขอบผนังอะไรอย่างนี้คือกวาดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวปาดด้านข้างด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแปรงดูดนะคะ จะเห็นเลยว่ามันใหญ่มากนะคะ แล้วก็กว้างมาก มีแปรงด้านในซึ่งเป็นแปรงปัดที่แบบดีมากเลยนะคะ แล้วก็นอกจากแปรงปัดแล้วก็ยังมียางปาดด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะพิเศษมาก เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูด้วยนะคะ นี่นะคะจะเอาออกมาให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นหวีคู่แล้วมีใบมีดค่ะ เอาไว้ตัดเส้นผมขนสัตว์นะคะ ผู้หญิงผมยาวหรือว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ หมดกังวลเรื่องเส้นผมขนสัตว์พันแกนไปได้เลยค่ะ ช่องตรงนี้นะคะ เราก็ถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะ แต่ว่าเอาจริงๆ เราแทบไม่ได้ต้องถอดเลยค่ะ เพราะว่าทั้งหมดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบอัตโนมัติมากเลยค่ะ
เราจะช่วย
กดเข้าไป โอเค นี่นะคะ เห็นไหมว่าทุกอย่างมันง่ายมาก ขนาดโนอาก็ยังทำได้เลย แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นล้อนะคะ ไปได้ทุกพื้นผิวเลยนะคะ ตรงล้อเนี่ยเขามียางนะคะ มันจะไม่ทำให้พื้นเราเป็นรอยด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สามารถจะปีนตะกุยขึ้นพรมอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ ดังนั้นการกวาดการดูดการถูพื้นนี่คือ smooth มากๆค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นพระเอกอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เลยนะคะ นอกจากตรงนี้จะเลิศแล้วนะ ตรงนี้ก็เลิศไม่แพ้กันค่ะ ตรงนี้เป็นผ้าม็อบนะคะ ที่เห็นสะอาดสะอาดแบบนี้นะ พิมพ์ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ จะบอกว่ายังสะอาดอยู่เลยใช่ไหม เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีม็อบทำความสะอาดตัวเองค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะแกะให้ดูนะ นี่เราสามารถที่จะถอดผ้าม็อบนะคะ ออกมาทำความสะอาดได้นะคะ จะทำความสะอาดเองก็ได้ แต่จะบอกว่ารุ่นนี้ค่ะ เขาซักผ้าม็อบเองได้ แล้วก็เป่าลมร้อนแห้งพร้อมไม่ต้องทำความสะอาดเองได้เลย นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีหัวฉีด 16 หัวค่ะ ในการฉีดน้ำใส่ผ้าม็อบนะคะทำให้เป็นระบบน้ำสะอาดอย่างต่อเนื่องเลยนะ เพื่อช่วยกำจัดคราบเปื้อนนะคะ แล้วม็อบนะคะก็จะได้ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ดังนั้นจะบอกเลยว่าเวลาถูเนี่ยพื้นที่ได้นะคะ ก็คือจะสะอาดกริบเลยค่ะ ถ้าเรานะถอดไปทำความสะอาดเองนะคะ เราก็เอามาใส่ได้ง่าย ๆเลยค่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับลูก นี่นะคะ แล้วเราก็ดันเข้าไปแล้วก็ใส่ให้ตรงล็อกนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะ จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะเว้าเว้นไว้ เพราะว่า ไม้ม็อบตรงนี้นะคะ ผ้าม็อบเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนออกมาทำความสะอาดตามขอบพื้นผนังนะคะ แล้วก็ตามซอกตามหลืบได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เขาทำงานให้ดูค่ะ โอเค เราดูด้านหลังกันครบแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในของข้างหน้าบ้างนะคะ วันนี้เราจะดูกันให้ครบทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหน้าให้ดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่เห็นนะคะ ก็คือตรงนี้คือกล่องเก็บฝุ่นค่ะ กล่องเก็บฝุ่นค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ จุพอสมควรเลย แล้วก็พอเขาดูดฝุ่นเข้าตรงนี้เขาจะดูดเข้าเครื่องอัตโนมัติเลยนะคะ เราไม่ต้องจัดการเลย แต่ถ้านานๆครั้งนะคะ เราอยากจะเปิดออกมานะคะทำความสะอาดก็ได้ เพราะว่าเขาจะมีตัวกรองนะคะ นี่ค่ะ เราอาจจะเอากรองตรงนี้ไปทำความสะอาดก็ได้นะคะ นานๆครั้งได้ค่ะ แต่จริงๆอะแทบไม่ได้ต้องทำอะไรเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เขายกออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราไม่ต้องเอาไปเทเองนะ มือเราจะไม่เปื้อนฝุ่นเลยค่ะ เพราะทั้งหมดนะคะ เขาจะดูดอัตโนมัติหมดเลยค่ะ ดูดเอาไปทิ้งเองอัตโนมัติด้วยนะคะ ขอบคุณครับโนอา เก่งมากเลยลูก เราดูตัวเครื่องดูดถูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านของเขานะคะ พิมขอเรียกว่าบ้านนะ ตัวนี้จะเป็นแบบ all in one ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าตัวเครื่องเขาสวยมากเลยนะคะ วางตรงไหนก็ไม่เกะกะนะคะ แล้วที่บอกว่า all in one เนี่ย เพราะเขาทำงานเบ็ดเสร็จอยู่ในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยค่ะ พอตัวเครื่องเนี่ยเขาดูดถูทำความสะอาดเรียบร้อย เขาจะเดินกลับเข้ามาที่บ้านของเขานะคะ ก็จะกลับเข้ามาที่ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวบ้านเนี่ยมันทำอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็คือตัวฐานของเขานะคะ เป็นบ้านของเขาอย่างที่พิมพ์บอกนี่นะคะ ตรงนี้ <laughs> ติดมือหนูตรงนี้นะคะก็คือถังเก็บฝุ่นนะคะ สามารถที่จะเปิดออกมาได้แบบง่าย ๆเลยนะคะ เขาเป็นสลักตรงนี้นะคะ เลื่อนออกมาได้ง่าย ๆเลย ด้านในนะคะ เห็นว่าเป็นถังเก็บฝุ่นนะคะ จุมากๆเลยนะ ประมาณ 2 ลิตรครึ่งได้เลยค่ะ ดึงออกมานะคะ เลื่อนออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะปิดฝุ่นไว้ไม่ให้ฟุ้งตอนดึงออกมาด้วยนะคะ ถ้ามันเต็มเราก็สามารถจะเปลี่ยนถุงเก็บฝุ่นตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งถุงหรือว่าเราอาจจะเอาฝุ่นไปเททิ้งก็ได้นะคะ หรือใครนะคะแอบมีทริคนิดนึงนะคะ อาจจะอยากประหยัดนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบว่า ตัดตรงก้นถุงนะคะ แล้วก็เทฝุ่นทิ้ง แล้วก็เอาตัวหนีบมาหนีบไว้ก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องถุงเก็บฝุ่นไปได้นะคะ เพราะว่านานมากค่ะ เป็นหลายๆเดือนเลยนะ กว่าถุงจะเต็มนะคะ เวลาใส่นะคะ ก็คือดันเข้าไปตรงๆง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ปิดได้เลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะเททิ้งยากไหมอะไรยากไหมจะบอกว่าง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าตัวถังนะคะเขาถอดแยกออกไปได้แบบนี้เลยนะคะ ทั้ง2ถังนะ นี่นะคะ อันนี้คือถังน้ำสกปรกนะคะ และนี่ค่ะคือถังน้ำสะอาดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือช่อง service นะคะ เครื่องเขาก็จะเข้ามาตรงนี้ ถาดตรงนี้ก็คือจะช่วยในการซักผ้าม็อบต่างๆนะคะ แล้วเรานะคะสามารถที่จะถอดถาดนะคะ มาทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ นานๆครั้งก็สามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดเองได้เหมือนกันค่ะ ดูด้านหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเก็บสายไฟนะคะ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าสายไฟจะเกะกะทำให้บ้านดูไม่สวยนะคะ ตรงนี้ก็คือพันเก็บได้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาตัวปลั๊กไฟนะคะ ไปเสียบไว้กับผนังได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราดูเครื่องแล้วก็ดูตัวบ้านเขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพิมจะพาไปดูตอนที่เขาทำงานนะคะ แล้วก็จะอธิบายฟังก์ชันต่างๆ ให้ดูไปด้วยพร้อมกันเลยค่ะ การทำงานนะคะบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ พอเราวางเขาลงบนพื้นนะคะ เสียบปลั๊กที่เครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะทำงานง่ายๆเลยแค่กดปุ่มปุ่มเดียวตรงนี้เลยค่ะ เขาก็จะออกมาสแกนแผนที่แล้วก็เริ่มทำงานได้เลย แต่ถ้าใครนะคะอยากจะควบคุมเขาแบบละเอียดละเอียดนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งการผ่านแอปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาอัปเดตเทคโนโลยี AI นะคะ บอกเลยว่าฉลาดมาก สแกนอัจฉริยะนะคะ สามารถปีนขึ้นพรมได้นะคะ แล้วก็ยกม็อบเองอัตโนมัติเลยค่ะทำให้พรมนะคะสะอาดแต่ว่าไม่เปียกค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้นะกันตกค่ะ จะเอาไปดูดทำความสะอาดที่ชั้น 2 ก็ได้สบายเลยค่ะ เรานี่แทบจะไม่ต้องเก็บหรือว่าเคลียร์พื้นก่อนเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ฉลาดมาก สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางด้วยแสง 3 มิตินะคะ ระดับมิลลิเมตรเลยนะ ปลอดภัยสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีเด็กแบบบ้านเรามากค่ะ การกวาดพื้นและการดูดนะคะ เขามีแขนกลยื่นออกมากวาดตามขอบตามมุมนี่คือเลิศมากค่ะ นอกจากยื่นออกมากวาดได้แล้วนะคะ ตัวนี้ยังสามารถที่จะยื่นแขนกลออกมาถูพื้นได้ด้วยค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าเขาถูชิดขอบผนังได้เลย มีพลังดูดที่แรงมากถึง 20,000 PA เลยนะ ขยะฝุ่นผงเส้นผมขยะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก ขยะเปียกขยะแห้งนี่ก็คือดูดได้หมดเลยค่ะ คราบหนักก็คือดูดถูได้เกลี้ยงไม่เหลือเลย เส้นผมขนสัตว์ที่หลายคนกังวลนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ดูดได้หมดนะคะ ไม่พันแปรงด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีหวีคู่นะคะ ที่จะป้องกันการพันตัดเส้นผมก็คือไม่มีตรงไหนนะคะ ที่จะพันได้เลย ดังนั้นตรงนี้หายห่วงได้เลยค่ะ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ สามารถที่จะสั่งงานทำความสะอาดผ่านแอปพลิเคชันได้เลย เราปล่อยให้เขาทำความสะอาดบ้านทิ้งไว้นะคะ เรากลับบ้านมาบ้านก็จะสะอาดกริบเลย แล้วแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ สามารถที่จะสร้างแผนที่กำหนดเขตห้ามเข้า หรือว่าจะสั่งงานนะคะ ให้ดูดฝุ่นอย่างเดียวก็ได้ ถูพื้นอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะให้ดูดถูหรือว่าจะสั่งงานแบบละเอียดแค่ไหนเงี้ย ก็คือสั่งได้หมดผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะว่ารุ่นนี้นะคะมี AI อัจฉริยะนะคะ ที่บอกเลยว่าฉลาดมาก ถ้าตรงไหนนะคะมีคราบฝังแน่นหรือว่าพื้นยังไม่สะอาดเนี่ยเขาก็จะกลับมาดูดถูนะคะ จนกว่าพื้นจะสะอาดเลยค่ะ แล้วการถูพื้นของเขานะคะ ที่พิมพ์บอกว่าเขาเลิศมากนะคะ พิมพ์จะเล่าให้ฟัง เขามีเทคโนโลยีทำความสะอาดตัวเองนะคะ ด้วยหัวฉีดน้ำถึง 16 หัวนะคะ ด้วยแรงดันที่สม่ำเสมอนะคะทำให้เราจะได้ใช้น้ำสะอาดในการถูพื้นตลอดเวลานะคะทำให้การถูพื้นนะคะ ไม่เป็นการลากสิ่งสกปรกไปบนพื้นนะคะ จะเป็นการถูพื้นด้วยน้ำสะอาดแล้วพื้นก็จะสะอาดค่ะ พอเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยนะ เขาก็จะกลับเข้าบ้านเองเลยค่ะ พอเขากลับไปที่ฐานนะคะ เขาก็จะซักผ้าม็อบเองแบบอัตโนมัติเลย โดยซักด้วยน้ำร้อนนะคะ 75 องศาทำให้คราบฝังแน่นคราบสกปรกที่ติดอยู่บนผ้าม็อบเนี่ยสะอาดมากขึ้นนะคะ พิมจะบอกว่าสะอาดกว่าเราเอามือซักเองอีกนะ เราจะเห็นว่าทุกอย่างอัตโนมัติค่ะ อย่างที่พิมพ์บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เรามีหน้าที่แค่ยกเอาถังน้ำทิ้งนะคะ ไปทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำดีไว้ที่ถังน้ำสะอาดเท่านั้นเอง พอเครื่องเขาซักผ้าม็อบเรียบร้อยแล้ว เขาสามารถที่จะอบแห้งด้วยลมร้อนนะคะทำให้ผ้าม็อบเนี่ยแห้งสนิทนะคะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอับเลยค่ะ จะเห็นว่าตัวเครื่องนะคะเขาออกแบบมาแบบ all in one เลยนะคะ ครบจบในเครื่องเลย แล้วเครื่องก็คือขนาดกระทัดรัดค่ะ วางตรงไหนของบ้านนะคะ ก็ไม่เกะกะนะคะ สวยลงตัวทุกพื้นที่เลยค่ะ พิมพ์บอกได้เลยค่ะว่าเครื่องนี้นะคะ คุ้มค่ามากนะคะ แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าเครื่องที่มีฟังก์ชันขนาดนี้นะคะทำได้ครบจบเยอะขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ 3-4 หมื่นขึ้นไปแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะไม่ถึงแล้วนะ มันดีมากๆแล้วเป็นราคาที่จับต้องได้ค่ะ แล้วได้ฟังก์ชันที่ครบขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะแปะตะกร้าร้านแบรนด์โดยตรงไว้ให้เลยนะคะ จะได้ซื้อของแท้นะคะ แล้วก็มีประกัน มีบริการหลังการขายจาก Autobot โดยตรงเลยนะคะ พิมพ์แอบกระซิบนิดนึงว่าถ้าใครนะคะ กดเข้าไปเจอแล้วได้โปรลดราคานะคะ รีบซื้อเลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ถ้าใครซื้อแล้วนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากให้เอาอะไรมารีวิวให้ดูนะคะ หรือว่าสนใจอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย